ต่อไปนะครับ จะเป็นเมนูคำสั่ง Arc ใน Mastercam ในซอฟต์แวร์ Mastercam นะครับ ส่วนที่เป็นเมนู Wireframe จะมีการเขียนการใช้คำสั่ง Arc นะครับ เรามาดูกันว่า Arc จะใช้คำสั่งอะไรได้บ้างนะครับก่อนอื่นเลยก็จะมีคำสั่ง Circle Center Point นะครับ แล้วก็มีคำสั่งในการเขียนส่วนโค้งที่เป็น Arc three point หรือใช้ สาม จุดในการกำหนดส่วนโค้ง หรือใช้ Arc Tangent นะครับ ใช้ผิวสัมผัสส่วนโค้งในการสร้างส่วนโค้ง หรือจะเป็น Circle Edge Point นะครับ เรามาดูทีละคำสั่ง คำสั่งแรกนะครับ Circle Center Point นะครับ คลิกซ้ายที่คำสั่ง Circle Center Point นะครับ ใน Circle Center Point ก็จะมีลักษณะการเลือกนะครับ Enter the Center Point นะครับ คือสามารถที่จะวางนะครับ จุดที่เป็นวาง position ที่เป็น x y z เข้าไปได้โดยวิธีการกด space bar นะครับ แล้วก็พิมพ์ อันนี้จะเป็น x y z นะครับ เป็น coordinate สิบ สิบ enter นะครับ วงกลมก็จะไปสร้างณตำแหน่ง position นั้นนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกซ้ายนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะใส่ค่าขนาดของ diameter นะครับ เช่น สิบ มิลนะครับ ตัววงกลมก็จะเปลี่ยนนะครับ ให้ได้ dimension ที่ สิบ มิลนะครับ ถัดมาผมกด apply นะครับ ถัดมาถ้าผมจะสร้างนะครับ วงกลมอยู่ที่ origin ผมคลิกที่ origin ได้เลย เลื่อนเมาส์นะครับ คลิกซ้ายแล้วก็ใส่ค่า แปด มิล diameter แปด นะครับ สามารถจะใส่ได้ทั้ง diameter และ radius apply นะครับ ถัดมา entity method นะครับ ตอนนี้เป็น manual ถ้าเลือกแบบ tangent นะครับ ส่วนของ size หรือ radius diameter นะครับ ตัวนี้จะทำการปิดไว้นะครับ โดยวิธีการเราเลือกเป็น tangent ผมก็คลิกนะครับ บอกว่า enter the center point นะครับ ถ้าผมจะสร้างจาก origin นะครับ คลิกที่ origin หนึ่งครั้งนะครับ ให้มันไปสัมผัส tangent กับวงกลมวงนี้นะครับก็แตะที่วงกลมนะครับ เห็นผิวสัมผัสนะครับ คลิกซ้ายได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ทราบว่า diameter มันจะเท่าไหร่ แต่ซอฟต์แวร์จะคำนวณหาผิวสัมผัสให้นะครับ อันนี้คือการใช้แบบ tangent นะครับ ถัดมาในเมนู Circle Center Point นะครับ ถ้าเราอยากจะสร้างเป็นผิว Surface ก็สามารถสร้างได้นะครับ โดยวิธีการ Create Surface นะครับ ด้านล่างนี้ถ้าเราติ๊กเป็น Create Surface มันก็จะสร้างเป็นพื้นผิว Surface มาให้นะครับ แล้วก็ติ๊กเข้าไปนะครับ ตอนนี้มัน tangent อยู่นะครับ โอเค ผมคลิกแล้วก็ create surface นะมันก็จะสร้างเป็นพื้นผิว surface มาให้นะครับ แล้วแต่ว่าเราต้องการสร้างไหม นะครับ ถัดมาคำสั่งถัดมานะครับ ก็จะเป็น arc three point นะครับ ก็คือสร้างส่วนของวงกลม โดยใช้จุดสามจุดในการสร้างนะครับ Entity Method ตรงนี้สมมุติจะเลือกเป็น point นะครับ arc three point ก็คือเราสามารถที่จะกำหนด นะครับ point ที่หนึ่ง point ที่สอง และ point ที่สาม แบบนี้นะครับ point ที่หนึ่ง point ที่สอง และ point ที่สามนะครับ ถ้าเรามี point สามจุด ถ้าเราจะจะเลือก tangent นะครับ เราก็สามารถคลิกที่ tangent นะครับ แล้วก็ select หนึ่งนะครับ select สอง แล้วก็ select สามนะครับ ซอฟต์แวร์ก็จะสร้างเป็น arc three point tangent มาให้นะครับ อันนี้คือส่วนของการ สร้าง arc tangent นะครับ ถัด arc tangent แบบ three point ถัดมานะครับ จะเป็น arc tangent นะครับ ถ้าเป็น arc tangent ถ้าเราต้องการสร้างส่วนโค้งผิวสัมผัสนะครับ โดยที่เราระบุว่าเราอยากจะได้เป็นส่วนโค้งแบบ arc หรือว่าจะได้เป็น circle นะครับ สมมติผมจะใช้เป็นแบบ arc three entity นะครับ ก็คือเป็นสัมผัสสามจุด จะลักษณะคล้ายๆกับตัว arc three point เมื่อกี้นะครับ arc three entity นะครับ ให้มันสัมผัสกัน วงกลมนี้ วงกลมนี้ แล้วก็วงกลมนี้ มันก็จะสร้างเส้นสัมผัสมาให้ นะครับ ถ้าเราบอกว่าเราต้องการเป็น circle นะครับ นะครับ circle เอาสัมผัสวงกลมนี้ กลมนี้และวงกลมนี้นะครับ ซอฟต์แวร์จะสร้างเส้นสัมผัสมาให้นะครับ โอเค นี่คือลักษณะการสร้าง arc tangent นะครับ ถัดมานะครับ Circle at point นะครับ Circle at point เนี่ย ลักษณะก็คือจะสร้าง แบบ two point นะครับ ลากจุดสองจุดในการสร้างวงกลมหรือ two point tangent นะครับ จุดสัมผัสสองจุด หรือ three point หรือ three point tangent นะครับ สมมติ two point tangent ผมมีวงกลมสองวงนี้นะครับ ซอฟต์แวร์ก็จะสร้างวงกลม ในการสัมผัสให้นะครับ อันนี้เราก็เราก็เลือกใช้ว่าเราจะอยากจะใช้ลักษณะแบบไหน นะครับ แต่ลักษณะของการสร้าง Circle at point ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าในจุดสัมผัสเนี่ย เราสามารถที่จะใส่ค่า นะครับ รัศมีเรเดียนได้นะครับ หรือ diameter ได้นะครับกำหนด diameter ในนี้ได้ นะครับ เช่นอยากจะได้ สัมผัสสองจุดนะครับแล้วก็กำหนด radius นะครับ แล้วก็หนึ่ง สองนะครับแล้วก็กำหนด radius เราจะได้ radius เท่าไหร่นะครับหนึ่งร้อยนะครับ นี่คือการกำหนด นะครับ ก็จะมีส่วนของนะครับ arc endpoint นะครับ arc endpoint แบบ manual นะครับ first point นะครับ second point นะครับแล้วก็ third point นะครับสมมติว่าเราผมมีเส้น นะครับสมมติว่าผมต้องการ สร้าง นะครับ เมื่อกี้ใช้ arc endpoint นะครับ ต้องการ ลากจุดที่หนึ่งจุดที่สองแล้วก็ เลื่อนขึ้นมาด้านบนนะครับหรือ นะครับจากกำหนด นะครับ กำหนด arc นะครับ ในการกำหนด arc ตรงนี้ต้องสัมพันธ์กับระยะนะครับ ระยะระยะที่เรา ใส่ค่าเข้าไปเมื่อกี้นะครับก็คือจากจุดหนึ่งและจุดสองนะครับ เช่น arc endpoint นะครับผมต้องการ จุดที่หนึ่งสมมติว่าผม tangent นะครับจุดที่หนึ่งจุดที่สองสัมผัสกับผิวนี้ นะครับสัมผัสกับวงกลมนี้นะครับอันนี้ก็จะมีค่ามาให้เลย นะครับอันนี้เป็นการกำหนดนะครับขึ้นอยู่ว่าเราอยากจะใช้ในลักษณะไหน นะครับ หนึ่ง สองนะครับ แล้วก็ใส่นะครับสามารถใส่ตรงนี้เส้นหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับตอนนี้ใส่ค่าที่เป็นไม่ได้นะครับโอเค นะครับถัดมาคำสั่งถัดมาก็คือ arc แบบ polar นะครับ ใน การสร้าง arc แบบ polar ก็คือสมมติว่าผมเลือก center point ตรงนี้นะครับสามารถที่จะใส่นะครับ radius หรือ diameter หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ start ที่ กี่องศานะครับ end ที่กี่องศานะครับ นะ จุดเริ่มจุดจบมันก็จะได้เป็น ส่วนโค้งนะครับแบบ polar นะครับ โอเคนะครับอันนี้คือก็คือคำสั่งในการสร้าง arc ต่างๆนะครับลองไปฝึกกันดูนะครับ